การสื่อสารมันสำคัญมากๆทีเดียวเลยล่ะ ในชีวิตประจำวันของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับครอบครัว การสื่อสารกับคนรัก การสื่อสารกับทีมงาน การสื่อสารกับลูกน้อง การสื่อสารกับหัวหน้า และจุดที่เป็นหัวใจใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ การที่คุณสื่อสารกับตัวเอง วันนี้นะ คุณพูดกับตัวเองเข้าใจแล้วหรือยัง คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า แท้จริงแล้วตัวเราเองต้องการเป็นใคร ต้องการอยากได้อะไร หรือมีเป้าหมายอะไร ก็ดีใจสำหรับท่านที่เจอเป้าหมายของตัวเองแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่เจอ วันนี้คุณฟังพอดแคสต์นี้เพื่ออะไร แล้วคุณจะเอาอะไรไปใช้ประโยชน์จากการฟังพอดแคสต์ในเรื่องของการสื่อสารในวันนี้ นั่นคือหัวใจหลักๆเลย ถ้าเรายังสื่อสารกับตัวเองไม่เข้าใจ เราก็จะฟังพอดแคสต์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แน่นอนคนที่ฟังพอดแคสต์หรือแม้กระทั่งการฟัง Mindset การฟังแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องการการเติบโตกับตัวคุณทั้งนั้นเลย แต่เราได้เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือสิ่งที่เราได้รับฟัง เอาไปลงมือทำ เอาไปลงมือปฏิบัติ หรือลองเอาไปทำให้มันเกิดผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างแล้วหรือยัง การสื่อสารกับคนรัก วันนี้เวลาที่คุณสื่อสาร คุณเคยถามคนรักของคุณบ้างไหม ว่าเหตุการณ์บางเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเข้าใจกันหรือเข้าใจผิดกันเนี่ย มันมีจาก สาเหตุอะไร หรือ เราจะไม่หาคนผิด แต่เราจะไปนึกถึงว่า เอ๊ะ ตอนที่เราเริ่มต้นใหม่ๆ ตอนที่เรามีความรักกัน เราพูดและสบตากัน แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเราจ้องจอมากกว่าที่จะจ้องใจกัน ลองสื่อสารแบบมองตากันดู ถามคนรักคุณว่า เอ๊ะ เราอาจจะเป็นคนที่ผิด หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ใช้อารมณ์ไปนะ ลองใจนิ่งๆใจร่มๆ แล้วสื่อสารกับคนรักของเราให้เข้าใจ หากมันเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่เข้าใจกันเนาะ เพราะคนส่วนมากจะไม่ยอมฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน พอเกิดปัญหาใดขึ้นมาก็จะหาคนทำผิด แต่น้อยคนนักที่จะคิดวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วย้อนกลับไปเมื่อครั้งจุดเริ่มต้นเรารักกันแค่ไหน นั่นคือการส่วนของการสื่อสารกับคนรัก แล้วการสื่อสารกับครอบครัวล่ะ ครอบครัวก็ต้องแยกไปอีกว่าเฮ้ยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นญาติอ่ะเป็นพี่เป็นน้องอ่ะเป็นพ่อแม่พี่น้องต่างญาติ หรือพ่อแม่พี่น้องร่วมบิดามารดาอ่ะเป็นเป็นเป็นพี่ป้าน้าอากันอ่ะ การสื่อสาร ถ้าเราเป็นคนที่ ตั้งใจฟัง กับญาติพี่น้องเรา พ่อแม่เรา พ่อแม่เนาะก็เป็นคนแก่คนเฒ่าที่เขาหวังดีกับเรา คงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ ไม่ปรารถนา ให้ลูกตัวเองได้ดี หรือคงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ เห็นลูกตัวเองได้ดีแล้วอิจฉา ทีนี้บางเรื่องพ่อแม่แค่เรียกร้องความสนใจ หรืออยากจะได้ความรักจากเรา คุณลองกลับไปนึกถึงตอนที่คุณเป็นเด็กนะ คุณ ร้องไห้อะ เวลาที่คุณ ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ หรือเวลาที่คุณห่างพ่อแม่นิดนึงอะ คุณก็รู้สึก ว้าเหวหรือคุณรู้สึกกลัวไปหมดเลย คุณขาดพ่อแม่ไม่ได้อะแต่พอคุณโตมา คุณเจอเพื่อน เจอสังคม เจอคนรัก มีครอบครัวทำให้ระยะห่างตรงนั้นมันหายไป พอพ่อแม่เราพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าเราโมโห เราหงุดหงิด พ่อแม่ไม่เข้าใจ หรือพ่อแม่เนี่ยช่างเป็นคนขี้บ่น หรืออะไรก็แล้วแต่บาบาบา ให้เราลองย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นเด็ก หรือถ้าคุณมีลูกอยู่นะ คุณลองคิดถึงวันนี้ลูกของคุณคุณไปไหนไม่ได้ เขากลัวเหมือนกัน ตอนที่คุณเป็นเด็ก คุณก็กลัวห่างพ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่ก็แค่อยากจะให้คุณสนใจเขาบ้าง บางเวลา อยากจะให้คุณโอบกอดเขาบ้าง อยากจะให้คุณบอกรักเขาบ้าง หรืออยากจะให้คุณเนี่ย รักเขามากขึ้น หรือเห็นเขาเป็นคนสำคัญอยู่ เอาง่ายๆ อาจจะเรียกร้องความสนใจ แต่แท้จริงแล้วพ่อแม่เขาต้องการคำพูดดีๆ ต้องการให้เราเนี่ยแสดงถึงความรักว่าเออ เรายังรักและก็เป็นห่วงพ่อแม่เราอยู่ มันไม่ใช่แค่การให้เงิน เดือนแล้วก็จบ แต่มันหมายถึงการบอกรักหน่อย การโอบกอดหน่อย หรือรอยยิ้มที่แม่เคยเห็น ตอนเป็นเด็กหน่อย แค่นั้นเอง เท่านั้นเอง นั่นคือการสื่อสารกับพ่อแม่เรา หรือแม้กระทั่งกับญาติพี่น้องเรา ใครล่ะ ตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ เขาคอย support หรือว่าเขาคอยที่จะ อ่าเป็นเพื่อนเรานะ ยามพ่อแม่เราไม่อยู่ เขาก็เป็นคนที่ดูแลเราแทนพ่อแม่เรา คุณลองกลับไปพูดกับเขาดีๆ หรือกลับไปกอบขอบคุณเขาบ้าง วันนี้ไม่แน่นะ อ่าเขาอาจจะมีสังคมที่ เป็นตัวช่วยในการสนับสนุนงานของคุณอยู่ก็ได้ การสื่อสารสิ่งเหล่านี้เราอย่ามีอคติกับใครหรือเราอย่ามองแต่โลกร้ายๆหรือว่าคิดแค่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมาเอาประโยชน์กับเราฝ่ายเดียวนะคะ ทีนี้มาถึงการสื่อสารในเรื่องของ หัวหน้ากับลูกน้องอ่ะสมมติว่าเราเป็นหัวหน้าหรือเรา เราเอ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 าคำว่าเราเป็นลูกน้องดีกว่าเราเป็นลูกน้องหรือเราอย่างบอสออนเนี่ยเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็จะมีหัวหน้าก็จะมีหัวหน้างานใช่ไหมคะก็จะมีหัวหน้าหน่วยซึ่งเป็นอาจารย์แม่ที่บอสออนเนี่ยรักแล้วก็เคารพท่านมากๆเลยอาจารย์แม่เนี่ย ท่านก็ อายุเยอะแล้วนะคะ อายุเยอะแล้ว แล้วท่านก็ไม่ได้คอยมา support แต่ท่านก็ถามเราตลอดนะ ว่าเราเนี่ยต้องการให้ให้ท่านเนี่ย support ในเรื่องใดบ้าง แต่ด้วยความที่เราอยู่ห่างกันเนาะอาอาจารย์แม่จะอยู่ชลบุรี แต่ตัวของบอสออนเนี่ยจะอยู่สมุทรปราการนะคะ ซึ่งระยะห่าง แต่ตัวออนเองนะ ในการสื่อสารกับหัวหน้าออนไม่เคยกล่าวโทษว่าอาจารย์แม่เนี่ยไม่เคยแบบว่าไม่เคยมา support ไม่เคยพาไปอบรม ไม่เคยพาไปพบลูกค้าหรืออ่าไม่เคยในเรื่องของการให้ในรางวัลการแข่งขันใดๆกับเราเลยนะกับการตัวเราเองเนี่ยจะขอบคุณกับอาจารย์แม่มากๆที่ท่านเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาสู่อาชีพ เมื่อแรกเริ่มตัวเราเองเป็นคนที่ หนีตายตึกถล่มเนาะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้นะคะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นในเรื่องความเป็นความตาย เราก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตในจุดนั้น เพราะเราเข้าใจชีวิตว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมี อ่าเจ็บมีป่วยมีจากทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเกษียณเนาะมีเกษียณอ่าทีนี้เราก็เลยเป็นคนที่ไปเรียกร้องหาอาจารย์เองนะเราก็เลยไม่ได้กังวลในส่วนของในเรื่องของการมา support แต่ตัวเราเองถ้าเราลงมือทำเราได้จริงไหมคะตัวคุณเองก็เหมือนกันนะ ถ้าคุณลงมือทำคุณก็จะได้ในหลายหลายสิทธิ์หรือหลายๆส่วน อาจารย์แม่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาได้เงินเดือนกับเรา หรือมาได้ค่าคอมมิชชั่นกับเรา ทั้งนี้ถ้าเราทำมันก็เกิดผลลัพธ์กับเราในส่วนของรายได้เนาะแต่ในส่วนของเรื่องความคุ้มครอง นั่นคือผลประโยชน์ของลูกค้า เราจะมองในเรื่องการ win-win ทั้งคู่นะคะ หากวันนี้มีตัวแทนคนหนึ่งไปเสนอประกันคุณอ่ะอย่ามองว่าเขาไปเอาค่าคอมมิชชั่นเลยนะคะ รวมถึงใครกำลังจะพิจารณาในเรื่องของการทำประกันอยู่นะ อย่ามองว่าบอสออนเนี่ยไปเสนอเพื่อที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเลย เพราะผลประโยชน์มันเกิดที่ตัวคุณเองและครอบครัวของคุณเองนะคะ มันคือมรดกก้อนหนึ่งที่คุณบอกรักผ่านกรมธรรม์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะที่ตัวออนเองก็เลยไม่ได้มองว่าเฮ้ยเรา ไม่ได้รับการ support ที่ดีจากหัวหน้านะกับการเราทำเราก็จะเก่ง เราทำเราก็จะมีประสบการณ์ เพื่อที่จะส่งต่อน้องๆในสายงานของเราซึ่งจะเป็นลำดับขั้นต่อไปนะวันนี้หากคุณยังมีอคติในเรื่องของกับการสื่อสารกับหัวหน้าอยู่นะ คุณลองฟังคำพูดบางคำว่าหัวหน้าเนี่ยเขาต้องการสื่อสารอะไร แต่ถ้าแน่นอนคุณอาจจะเจอหัวหน้าที่งี่เง่า คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสหรือเอาคำงี่เง่าเหล่านั้นมาเป็นข้อที่บั่นทอน หรือว่ามาเป็นตัวขัดขาขัดขวางที่จะทำให้คุณไม่ก้าวต่อไป คุณก็อาจจะอ่ะคำงี่เง่าเหล่านั้น คุณอาจจะมาเป็นบทเรียนว่าเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ เราต้องนิ่งแล้วก็ใจเย็น แล้วก็เราใช้เหตุผลที่มันถูกต้องในการแก้ไขปัญหาเพื่อก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นเองนะคะ หัวหน้างี่เง่าบางคนจะชอบโยนงานโยนความรับผิดชอบ หรือโยนเป้าหมายกับเรา จงภูมิใจแล้วมองหาบทเรียนทำตาม step ทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนที่คุณสามารถทำให้ทำให้มันสำเร็จได้ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่สติและสมาธิแล้วก็การแก้ไขการลงมือทำของคุณนะคะอันนี้จึงไม่อยากให้กังวลมากค่ะ คุณเจอกับการสื่อสารที่งี่เง่าตัวของคุณเอง การสื่อสารที่งี่เง่า การสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ตัวของคุณเองก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ก้าวไปต่อ เพื่อใครล่ะ เพื่อความสำเร็จของคุณเอง เพื่อครอบครัวของคุณ เพื่อความสุข เพื่อเป้าหมาย แล้วก็เพื่อเงินรางวัลที่มันรอคุณอยู่นั่นไงนะ อันนี้คือในส่วนของอ่าการสื่อสารหัวหน้ากับเรานะคะ ในส่วนของแล้วเรากับทีมงานของเราล่ะ วันนี้นะคะ การสื่อสารด้วยการฟังเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม สังเกตฟังดีๆนะ จะบอสออนจะตอกย้ำตลอดเวลา ถ้าคุณจะสื่อสารที่ดี คุณต้องเป็นนักฟังที่ดีนะ การที่เราเป็นหัวหน้า อย่างบอสออนก็มีน้องๆในสายงาน ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ที่เข้ามา private coaching ในการให้ดีไซน์คอร์สออกแบบหรือ coaching private ในเรื่องของการสร้างตัวตนการพูดการไลฟ์สดการ content นะคะ ซึ่งหากคุณอยากจะให้บอสออน coaching ให้หรือ private coaching ให้ก็ยินดีนะคะ ทีนี้เวลาที่เราสื่อสารกับลูกน้อง เราเคยฟังความต้องการของทีมงานเราบ้างหรือเปล่า ว่าเอ๊ะที่เขาทำแบบนี้หรือเขาต่อต้านหรือเขาไม่ยอมรับกฎใหม่ๆกับเราเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่เขาไม่ยอมรับกฎกฎนั้น หรือมันเพราะอะไรแล้วเราจะต้องถามว่าเอ๊ะเขาต้องการอะไรกันแน่เขาจึงทำแบบนี้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยรู้ก่อนว่าการที่เราปรับกฎใหม่หรือระบบใหม่เนี่ยมันมีเหตุผลอะไร แล้วเขาจะได้ข้อดีอะไรจากการที่ถูกปรับเปลี่ยนกฎใหม่ๆ หรือ การตั้งข้อกฎเกณฑ์ข้อใหม่ๆเข้ามา ซึ่งบางครั้งที่เขาต่อต้านเพราะเขายังไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไร การพัฒนาซอฟต์แวร์ การพัฒนาระบบใหม่ๆ จะทำให้เขาเนี่ยรวดเร็วขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นในการติดต่องานประสานงาน ยิ่งอย่างออนนะอยู่เป็นตัวแทนเนี่ยจะมีการอัปเดตเวอร์ชั่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบ่อยครั้งที่เราก็ต่อต้าน แต่เราก็เห็นในจุดดีในการพัฒนาเข้าสู่ออนไลน์ มันทำให้เรารวดเร็วขึ้น มันทำให้เราสะดวกขึ้น แน่นอนมันจะมีข้อเสีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประโยชน์ที่ดีมันมีมากกว่าแน่นอน เพราะเราก็ต้องอัพไปข้างหน้า ซึ่งตัวของคุณเองเคยได้คุยกับทีมงานของคุณบ้างหรือเปล่า หรือคุณเคยฟังทีมงานหรือคุณเคยเข้าใจทีมงานคุณหรือเปล่าว่าทำไมเขาต่อต้าน คุณต้องบอกถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ หรือข้อดีที่เขาจะจะได้รับจากส่วนที่ระบบถูกเปลี่ยน หรือเงื่อนไขบางอย่างถูกปรับไป อันเนี้ยยิ่งคุณฟังเขามากเท่าไหร่แล้วถามความต้องการของเขา แล้วก็ตั้ง commitment หรือว่าตั้งกฎเกณฑ์ หากเขายอมรับหรือหากเขามีการแข่งขันเกิดขึ้น หากเขาทำสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการและปรารถนา คุณจะให้รางวัลเขา หรือคุณจะตั้งรางวัลเพื่อเขา โอเค ถ้าเกิดว่าการตั้ง target หรือว่าการตั้งการตั้งเป้าหมายเนาะในเรื่องของการสร้าง สร้างผลลัพธ์อ่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะมีรถสักคันหนึ่งแต่ถ้าคุณเนี่ย สัญญากับเขาหรือตั้งคอมมิตว่าเขามีเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาทำถึงเป้าหมายนะมียอดขายหลักสิบล้านโอเคนะรถหนึ่งคันจะเป็นของคุณอันนี้คุณเคยถามความต้องการของทีมงานของคุณเพื่อที่จะตอบสนองนิสหรือว่าตอบสนองความต้องการของเขาบ้างหรือเปล่ายิ่งการสื่อสารที่วินวินทั้งคู่โอเคเราตั้งเป้าหมายไว้ถ้าคุณทำได้คุณก็ได้ส่วนที่เขาต้องการไปคุณเคยเข้าใจหรือว่าคุณเคยสอบถามทีมงานของคุณหรือเปล่าว่าเขาติดปัญหาอะไรหรือเขามีปัญหาอะไรนะถ้ายิ่งคุณเข้าใจนะในเรื่องของทีมงานคุณมากเท่าไหร่คุณจะมีเสน่ห์ ในลักษณะของเสน่ห์ผู้นำมากๆเลยฟังเขาถามความต้องการเพื่อที่จะให้ในสิ่งที่เขาอยากจะได้แต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขเพื่อที่จะวินวินทั้งคู่นะคะอันนี้คือเรื่องการสื่อสารนะคะก็ผ่านมาแล้วข้อสุดท้ายเลยในเรื่องของการสื่อสารกับตัวเอง ข้อนี้ จุดหนึ่งนะคะวันนี้เรา มัวเอาแฟ้มแฟ้มที่ติดอยู่กับครอบครัวแฟ้มโกรธแฟ้มเกลียดแฟ้มความหงุดหงิดแฟ้มความโมโหแฟ้มความขาดแคลนในเรื่องการเงินแฟ้มความขาดแคลนในเรื่องความรัก ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้เรื่องแฟ้มเนี่ยก็จะสับสนนิดนึงแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบอสออนจะมาเล่าให้ฟังนะคะใครอยากฟังเม้นหน่อยได้ว่าเอ้ยนะคำว่าแฟ้มคืออะไรแล้วคุณจะจัดการแฟ้มโมโหแฟ้มเกลียดแฟ้มเกลียดแฟ้มไม่ประสบความสำเร็จแฟ้มขาดความภาคภูมิใจคุณได้อย่างไรถ้าคุณอยากฟังเม้นไว้หน่อยนะว่าอยากฟังนะคะอ่ะ วันนี้ คุณเคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่านะว่าคุณต้องการ เป็นใครกันแน่หรือ เป้าหมายที่คุณอยากจะได้น่ะมันเป็นเป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่เป้าหมายทำตามคนอื่นเห็นคนอื่นทำตั้งเป้าหมายเราก็ตั้งตามคนอื่นเขาโดยที่เราไม่มีวิธีการไม่มีวิธีคิดไม่มีขั้นตอนไม่มีอะไรเลยอะในการลงมือทำดังนั้นเวลาที่เราจะจะสื่อสารกับตัวเองในเรื่องการ ความสำเร็จไปสู่เส้นทางหรือว่าเป้าหมายหรือว่าความภูมิใจที่เราอยากจะได้นั้นถามหน่อยว่าเป้าหมายนั้นเราอยากได้จริงไหมอ่ะหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านนั้นน่ะเราอยากได้จริงหรือเปล่านะคะแล้วร้อยล้านของเราเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเรามีขบวนการอะไรบ้างกับการไปสู่สิบล้านร้อยล้านของเราแล้วเราจะใช้ อะไรเป็นจุดเริ่มต้นในการเพื่อที่จะเดินไปสู่ร้อยล้านนั้น เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะโมโหเมื่อเวลาที่เรา ตั้งความคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดังหวังเราจะรู้สึกเกลียดแล้วก็ไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกไม่ปลื้มในตัวเองแล้วก็เราก็จะเสียดายแล้วก็จะกล่าวโทษกับความล้มเหลวซ้ำๆของเราอยู่แบบนั้นนะ ถามตัวเองว่าเป้าหมายที่คุณอยากจะได้คืออะไร แล้วคุณอยากจะเป็นใครกันแน่นะ คุณอยากจะเป็นโค้ชออนไลน์ คุณอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ร้อยล้านนะ คุณอยากจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์หรือคุณอยากจะเป็นนักตัดต่อที่ยอดเยี่ยม หรืออยากจะเป็นนักขายประกันมือทอง นักขายออนไลน์มือทองนะ แล้วคำว่ามือทองคุณต้องทำยอดเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าคุณจะกับ กับเกณฑ์ความสามารถ หรือลงบรรทัดฐานหรือตั้ง commitment ว่าคุณต้องทำเท่าไหร่ แล้วคุณจะยินดีแล้วก็ชื่นชมกับเวลาที่คุณทำ คุณจะไม่ตอกย้ำความล้มเหลว หรือความผิดพลาดหรือความเสียใจของคุณ แต่คุณจะชื่นชมกับความกล้าหาญที่คุณลงมือทำในสิ่งนั้น อย่าเอาความโกรธความเกลียดที่มันตกค้างอยู่ที่บ้าน หงุดหงิดให้ลูก หงุดหงิดให้สามี หงุดหงิดให้ภรรยา โมโหจากที่บ้านนะ สะสมอารมณ์โมโหไว้ พอมาเจอลูกน้องหรือว่าทีมงานมารายงานบางส่วนกับเรานิดนึง เราก็ปี๊ดแตกไปแล้ว พอคุณแบบเฮ้ยเอาความโกรธความรู้สึกแบบไม่เคลียร์กับตัวเองอะไม่เคลียร์ไม่แยกไม่แยกแยะว่าเฮ้ยงานส่วนงานนะบ้านส่วนบ้าน งานส่วนงานบ้านส่วนบ้าน ไม่รู้จักบริหารจัดการการสื่อสารกับตัวเองดีๆ คุณอยู่กับงานคุณก็ต้องใส่งานเมื่อ ลูกน้องของคุณเนี่ยเขามารายงานผลงาน ไม่ว่าจะมันจะเป็นความล้มเหลวหรือเข้าไปติดต่อแล้วดีลไม่ได้หรือไปคุยแล้วไม่สำเร็จ คุณก็ต้องศึกษาและวิเคราะห์แล้วถามทีมงานของคุณว่าเฮ้ยที่ปิดไม่ได้มันเพราะอะไร จะให้เราช่วยตรงไหนหรือจะให้พี่ช่วยส่วนไหน หรือต้องการให้พี่ช่วย support จุดไหน เพื่อที่จะเป็นการอัปเดตในเรื่องการปิดการขายได้มากขึ้นนะข้อนี้จะทำให้คุณเนี่ย เป็นหัวหน้าที่มีเสน่ห์มากๆ การสื่อสารกับตัวเองจึงเป็นข้อสำคัญมากที่สุดถ้าคุณเข้าใจในตัวเองว่าเฮ้ยงานส่วนงานบ้านส่วนบ้านนะเพื่อนส่วนเพื่อน พ่อแม่ส่วนพ่อแม่นะอ่าหัวหน้าส่วนหัวหน้านะตัวคุณต้องแยกแยะให้เข้าใจว่าวันนี้ คุณอยากจะสำเร็จในเรื่องการสื่อสาร คุณก็ต้อง clear cut กับตัวเอง คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยการฟังอย่างเข้าใจ แล้วก็ให้ ทางออกหรือว่าให้คำ อธิบายหรือว่าให้ ทางชี้แนะให้ทางออกกับทีมงานของเรานะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ สื่อสารกับตัวเองบอกนะคะ ว่าใครเจอเราเนี่ยหรือใครเจอคุณเนี่ยคุณจะตั้งใจฟังแล้วฝึกที่จะตั้งใจฟังด้วยหัวใจ แล้วก็ฝึกมองใจเขาใจเรานะมองใจหัวหน้า มองใจ คนงาน มองใจลูกศิษย์มองใจ พ่อแม่ มองใจเพื่อน มองใจแฟน มองใจลูกนะแล้ว เรา เอาตัวเราเองเนี่ยปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้ มันดีที่สุดนะจุดนั้น เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้ เราจะไม่ตอบโต้ด้วยการที่มันทำให้เรื่องนั้นเหตุการณ์นั้นมันรุนแรงขึ้น แต่เราจะตอบโต้อย่างชาญฉลาด อย่างชาญฉลาด ในการที่จะใช้ไอเดียเนี่ยให้เรื่องร้ายเนี่ยมันกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะสำหรับใครที่เอ้ยคิดว่าได้ไอเดียมากๆเลย ในการสร้างเสน่ห์ในการสื่อสารในวันนี้เม้นบอกหน่อยนะคะว่าได้ไอเดียมากๆนะอย่าลืมเอาไปลงมือทำนะคะ ตั้งใจฟังให้มาก ตั้งใจฟังไม่ว่าจะเป็นแฟนเราญาติเราคนรักเราพ่อแม่เราลูกเราลูกศิษย์เราลูกค้าเราหัวหน้าเราแม้กระทั่งตัวเราเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเรา เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้ สื่อสารกับตัวเองเข้าใจ คุณอยากเป็นใครเป้าหมายคุณคืออะไร และคุณมีวิธีการขั้นตอนไปสู่เป้าหมายได้อย่างไร เมื่อเจอความล้มเหลวกับความตั้งใจ จงให้กำลังใจตัวเองแล้วชื่นชมตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงพัฒนามันผิดเพราะอะไร จะปรับปรุงและแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นไปข้างหน้า บอสออนเชื่อว่าคุณต้องเติบโตอย่างแน่นอน ฝากไว้ตอนท้ายสำหรับใครที่อยากพัฒนาตัวเองนะไปสู่ความสำเร็จในส่วนของบอสออนก็จะมีในส่วนของ private coaching ส่วนตัวเนาะคุณอยากเก่งออนไลน์นะคะในเรื่องของ TikTok นะ Facebook หรือ YouTube นะก็สามารถนะ private coaching กับบอสออนได้ หรือคุณอยากจะเก่งในเรื่องการตัดต่อ Picsart อ่ะอ่า Canva นะ Capcut นะ Capcut ก็สามารถสร้างรายได้ อันนี้บอสออนก็สามารถส่งต่อได้ หรือคุณอยากจะดีไซน์งาน หรือคุณอยากจะให้บอสออนเนี่ยช่วยนะในเรื่องการสร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ยังไงให้อาชีพของคุณเนี่ยมันเป็นที่ต้องตาต้องใจแล้วคนรู้จักคุณแล้วคนรู้จักคุณแล้วการขายของคุณก็จะเกิดเนาะวันนี้หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดคุณอยากไลฟ์สดเป็นไลฟ์สดเก่งนะ step การไลฟ์สดยังไงให้มันตราตรึงกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณคอนเทนต์ไลฟ์สดการพูดการเจรจาการดีไซน์คอร์สนะบอสออนก็มีในในเรื่องของการ private coaching นะการเป็น mentor ให้กับคุณเนาะส่วนในเรื่องของประกันชีวิตหากคุณอยากวางแผนการเงินจริงๆในรูปแบบประกันอยากจะมีตัวแทนน่ารักน่ารักช่วย support ก็สามารถที่จะพูดคุยกับบอสออนได้เลยนะวันนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของการสื่อสารยิ่งคุณเป็นโค้ชนะคะโค้ชที่สอนสร้างตัวตนหรือคุณเป็นตัวแทนประกันชีวิตหรือคุณเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่างานที่เกี่ยวกับการเจรจาคุณต้องสร้างเสน่ห์ในการสื่อสารดีๆนะยิ่งคุณสร้างเสน่ห์ในการสื่อสารที่ดีเมื่อไหร่นะคุณจะได้ยอดขายเยอะอย่างแน่นอนพอดแคสต์ไม่ใช่พอดแคสต์นะคลิปนี้นะใครชอบบรรยากาศแบบนี้เม้นบอกหน่อยเนาะว่าชอบเดี๋ยวเจอกันกับเรื่องราวดีๆในเรื่องของการที่เอ๊ะเรามีแฟ้มโกรธแฟ้มเกลียดแฟ้มความล้มเหลวแฟ้มขาดแคลนการเงินได้อย่างไรเจอกันกับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บอสออนมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ